โอ้ด่านใหม่ไม่เคยเล่น
นี่ไง
โอ้ โอ้
นี่
ชิบหาย
First time to to match ใหม่
เอ้ยง่ายง่าย
โอ้โห
เฟิร์สไทม์จริง
สบาย
เฟิร์ส ไทม์
First time match ใหม่
สบาย
จริง
สบายสบายสบาย
ไอ้เหี้ย
เกมแรกตาแรก map แรก
อืม
map ใหม่ครั้งแรก
สามราวแรก Sheriff อย่างเดียวไป
ไม่ไม่น่ารอด
เอาไปให้
ส่ง
รอดสบายสบายไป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 
พวกมันอีกอะดีเหี้ย เอาไปให้มันเก็บ
สามราวแรก Sheriff อย่างเดียวสามราวแรก Sheriff อย่างเดียว
ไปไป
โอเคโอเค
เฮ้ยน้อง
ไปไป
โอเค
มี่ มันไม่ถูกต้องแบบนั้นน่ะ
โอเค
ไม่หนูไม่ถนัด Sheriff หนีไม่ตายไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ป๊อต
<laughs> คิดว่าพวกพี่ถนัดหรือ
ไม่ป๊อตไม่ป๊อตคนเราต้องไม่ป๊อต
เอาเชื้อรวยแล้วเหรอ
อ๋อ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 
ไอ้เหี้ย
คนเราอยู่ที่หัวใจ
สามราวแรก Sheriff อย่างเดียว
มี skin ไหมนอกจาก
คนเราอยู่
skin Jett อะ
ที่มีไอ้ไอ้เนี่ย
ที่มี skin Sova
สกินบิมสกินบิม
skin รีเวฟเฟอร์
เอาเอาริเวอร์
ริเวอร์
เอา
เฮีย
นี่ the drop นี่
เวอร์เลย
the drop
ริเวอร์ริเวอร์ไหนครับริเวอร์ไหนครับ
ไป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 เอ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงแถวนี้ไหนวะ
ไม่ทันแล้วดิ
คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเองนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
มามารถเครื่องรถเครื่องมา
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ้า
คนบันไดเรียกเหลือเทิง
ไหนวะ
มองรอบตัวไม่ทัน
เอ้ยเอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เมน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 ทางที่เรามาทางที่เราดันมา
เมนตรงไหนตรงไหนโอ้ยเฮียเฮียเฮีย มันเก็บ Sheriff
อย่านัวดิ
เฮียบินตรงไหน
กูไปแล้ว
รับหน่อย
ติ๊กติ๊กติ๊กบอมติ๊กบอม
เจ็บเจ็บ
โดนนัดหนึ่งนัดหนึ่งเจ็บเจ็บ
ทำไม ทำไม
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
reload อยู่อยู่ในร่องอยู่ในร่อง
อยู่นี่อยู่นี่นี่ เย็ดเค
นี่ไง
มาดิมาดิไม่
เฮ้ย
เป็นไงโอ้โหน้องมีค่าสามแล้วทำพูดไม่ถนัด
ยากไม่ยาก
Sheriff ถ่อมตัวนี่หว่า
เออ
ยิงโดนตัวละตัวเลยพี่ตัวละสองนัด
Sheriff อีกเหรอ ไปดิ
เอามาเอามา skin ใครมี skin โยนมา
มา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 
พี่กายพี่กายเลย
เจ็ดดีเจ็ดดี
มีริเวอร์
โอ้ยมันอยู่ใน smoke มันอยู่ใน smoke เจ็ต
ตาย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 
โยนวางวอได้คุ้มกันให้คุ้มกันให้
วางอยู่วางอยู่
บนข้างบนข้างบนข้างบนกายข้างบน
โอ้ยโอ้ยข้างบนไอ้เหี้ยมีข้างบนด้วยเหรอเนี่ย
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่พี่กายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้กายนัวไอ้กายนัวไอ้กายนัวข้างบนข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน
ฮิวฟรีเลย
นั่นแหละตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลย
เจน่าเจน่าเจน่า
ไอ้เหี้ย
โอ้โหน้องมี่
เจน่าเจน่า
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ ยมาเด้
ตัวไอ้
ที่มันวางเป้ารออยู่อะดิ
เหี้ย ไอ้เชี่ยเลย
มาเด้
ไม่ได้คุยกันนานน้องพี่เสียงแตกหนุ่มเลยเนี่ย
อย่าขวางกันอย่าขวางกัน
คนละนัดยิงคนละนัดยิงคนละนัดเราทำเมื่อกี้
ดูดีนี่โอ้ย เฮ้ยตัวปลอมอย่ายิงตัวปลอมกูยิงไปแล้วดีนะไม่โดน
ตัวปลอมตัวปลอม
คุณตีนะคุณตีนะคุณตีเลยไปแล้ว
อันนี้เลย
ดูหลังให้ดูหลังให้
พี่เก็บค้างพี่เก็บค้างช่วยด้วย
โอ้ย Viper แล้ว Viper แล้ว
หลังไม่มี
พี่ดูเก็บค้าง
ไม่ค้างไม่ค้างคิดเอง
หนูเก็บค้างจริง
ไม่ค้าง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 
คิดเองจิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่ง
มันยิงกระแพงมันยิงกระแพง
เนียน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 เราเนียนเราเนียนเราชนะ
โอ้ยกูหลงทาง
รอแมงเลย อ้าวเหี้ยแล้ว
ออกไปออกไปออกไปเอาออกไปเอามัน มาที่มัน
แฟนทอมนี่
ที่ได้
อุ้ยน้องพี่
อุ้ย
ไออาร์
แฟนทอม
ไอ้เหี้ย
แฟนทอม แฟนทอมเสร็จวิ่งเข้าหาระเบิดกันทั้งคู่เลยเราอะ
เหี้ยเหี้ย
เสียเลย
โอ้ย
โอ้ย
เก็บมาทำไมอ่ะ
เหนื่อยเลยกู
คือเมื่อกี้คือเมื่อกี้กูอ่ะกูเห็นน้องน้องมีถือ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
Vandal ไงกูแหละ Phantom ไปแรกสรุปน้องมีเก็บ Phantom แล้วไม่เอา Vandal ให้กู กูก็เลยไม่มีปืนเล่นเลย
อ้าว
line up ไป
เฮียมาแล้ว
ฮิวหน่อยครับขอฮิวหน่อยครับ
แล้ว
แบบนึงพี่ แบบนึงพี่
โอ้โหไม่คิดจะกลับมาไม่คิดจะกลับมาฮิวพี่เลยสิ
โอ้ปาไม่ถึง
ซ้ายออกซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายเมื่อกี้
อีกตัวอีกตัว
เจ็ดเค
เออ ชี้โคตรคม
เฮียกำแพงกูอันเบอร์เริ่มมึงยิงทะลุมาโดนกูไอ้ควาย
ไม่มีใครเห็นแล้วนอกจากมึง
เอา
ไม่มีฮิ
กับกู
กูปิงแป๊บนึงเพื่อนกูปิง
วนะ
อุ้ยเหี้ย
เอ้า
มันสเปรย์มั่วนี่หว่าเต้นใช่ไหม
ใช่
พี่หนูมาหนูมาแฟง รอแป๊บ
โอ้ยโอ้ยไอชิกูปิงเอา
แฟงไกลเกินแฟงไกลเกิน
เฉยทุกคนต่างมีอันติว่ะ
มีคนรวยมีคนรวย
<laughs> ดับแล้วดับแล้วอุ้ยอุ้ยกดผิด
เอ้าเชียร์ขึ้นไม่ได้ เอ้า
เอต้องปาแถวตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ
ปลาปลาไปเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็โดนนี่แหละ
ตรงนี้ดีกว่า อืมกูจะ line up
เนี่ยปลามันนี่เนี่ยรูเนี้ยไอ้กาย
line up บายกู
อ่ะมานี่มานี่มานี่มาตรงนี้
ดูเนี้ยและและแล้วมันก็จะติดข้างบน
มันจะไปปักข้างบนมึงต้องปลาห้ามติดข้างบนนะ
แค่
คอยดูคอยดูคอยดู
แค่หายไปเลยไอ้หายไป
คอยดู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 
เฮ้ย มาเด้มาเด้
คือกูต้องเปิด ulti ตอนไหนอะ
ตอนนี้
ตอนแพนแล้วเลยใช่ปะ
ตอนกูบอกตอนกูบอก ไม่เอางี้เอางี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเจ็ตหรือหรือแชมเบอร์ก็ได้เปิด ulti แล้วมึงเปิดสวนไม่ให้มันใช้เลย
โอเค
มาพี่
เปิดเลยเนาะ
โอ้ยระเบิดเล่นไอ้ระเบิดเล่นไอ้ตัวไอ้เบิร์ด
โอ้ยเฮียแล้ว <laughs> เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยว ชุบ
Revive me revive me
เดี๋ยวชุบมาเดี๋ยวชุบ
โอ้ thank you love you so much สี่พันนะ
มา หลัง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 มาเสียงเสียงตี
ไปแล้ว
โอ๊
หลังเสียงตีหลังเฮียละ
เฮ้ยกูกูคานเหมือนในคลิป TikTok ยังไงอะ
สัตว์จะทำกูเหรอ
<laughs> อะไรมันบัก อุ้ยมาเชล อุ้ยมาเชลซีจี เฮียละไปมีฮิว
ชุบได้
ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวเจ็บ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  เจ็บเจ็บ
หนูเจ็บกว่าไงประเด็น
โอ้ย
เออลุมยิงมันลุมยิงมัน
เออเออ เซิงมัน
เออ
เดี๋ยว นัวชิบหาย
วุ่นวายว่ะ
โอ้ยแหลกครับพี่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ พี เอสสิบเจ็ด
น้องมี่นะ
ปรับภาพระดับโลก่อน
ถ้ามึงไม่ชุบกูบ้างว่ากายน้องมี่ชุบกูเลย
แรงแรง เอฟ พี เอสศูนย์
กูก็ไม่มีคนชุบเหมือนกันนะ เฮ้ยเฟิร์สขอปืนมั่งดิ
บ้างเหรอ
ไอ้จะไปชุบไปชุบเคโออย่างนานเลย
เฮ้ยมึงขอขอเดี๋ยวขายขายให้ให้โจซื้ออะโจตังเยอะ
ตรงไหนดีวะ
ไอ้เหี้ยกูก็อยากไปจุกเหมือนกันวะ
เจ็ดพัน
ตรงนี้นะ ตรงตรงไหนวะ
กูก็อยากไปชุบเหมือนกันแต่กูไม่กูไม่กายอ่ะ
เชี่ย Sheriff Sheriff ไม่ตกละมั้ง Sheriff ไม่ตกละมั้ง
อยู่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
แปลก
ว่ามีคนตกว่ามีคนปืนตกอันเนี้ย
อยู่นี้ไม่ดีนะ
กูก่อน ฮึบ หนึ่งนัดหนึ่งนัด
มันวาร์ปกลับไปนั่น
ๆไม่เอาทะลุสองได้ไอ้เหี้ย โอ้โหแฟดไกลมากไอ้ไกลไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะปาระเบิดไอ้สัตว์โทษที
โอ้โหแฟนอย่างนี้ไอ้เหี้ย
พี่ช่วยด้วย
กูจะปาระเบิด
เดี๋ยวรู้
อย่ารู้อยู่
เดี๋ยวรู้อ่ะ
เออสิ
กับหนู ช่วยด้วย
สู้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 
ตรงนี้ ตรงนี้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 อุ้ยไอ้เหี้ยหลังมาโอ้โหควยจริงๆ
สู้มัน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 
หลังสองตัวหลังสองตัวเลยนะหลังสองตัว
สู้สู้อีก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 
คนเล่นเลยน่าจะตายแล้วคนเล่นเลยน่าจะตายแล้วซ้ายขวาสองตัวเลยพี่
โอ้ไอ้เชี่ยแม่งยิงตีน
เหี้ยแล้ว แฟงสองตัว นี่ตรงนี้นี่
ยิงตีนกู
แฟงสองตัวพี่กายหน้าพี่เลยสองตัว
อะไร เฮ้ยโอ้โห
ยิงโดน
ไอ้
น้องมี่พี่ขอโทษที
หายแล้วโอ้ย
คนเล่น
รอดอยู่รอด
คนเล่นไวเปอร์อยู่อยู่อยู่ให้รอดนะ
เนียนกิฟเนียนกิฟเนียนกิฟ
สบายสบายมี่สบาย
พิษขึ้นฟ้าพิษขึ้นฟ้า
นี่สบายแล้วเป็นขึ้นฟ้า
ขึ้นฟ้าไอ้เหี้ยนี่ตูเยอะเกินเล่นแค่นี้ก็พอแล้วเล่นได้เหมือนกัน
มองไม่เห็น
กูรอตีเลย
ถือมีดสิพี่มันไม่มาแล้วพี่มันดักมันดักเราออก
มันจะตีใคร
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
นี่ reflex ไว้ด้วยเพื่อนกู
ขวาพี่ขวา
เย็ดเค
ซ้ายพี่ซ้ายนี่
มัน มันมันยืนใช้ skill งั้นวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ แล้วแบบไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่ตาย
Together, we will bury them under their transgression.
คอกูแห้งมาก
ทำไมรวยกันจัง
ไม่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 
นี่เลยสามพันแปด
ไม่อยากรู้
ซื้อเลย
สามพันแปด
ไอ้เหี้ย
เล่นอย่างอยู่
เมื่อไหร่วิ่งไปตายทุกราวทุกราวมีเงินได้ใช้มั้งไอ้เหี้ย
ใครมี skin Vandal แบบนอกจากรีเวอร์ไหมพี่
เนี่ยเนี่ยเอามา
ไม่มี Battle Pass เท่านั้น
ไม่เอาไม่เอาไม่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 เอ้ยอาร์ต
เราไม่เคยกลางเลยนะเอาจริงแล้วอ่ะ
แลนพี่กันนี่งามงาม
ค้างเหรอน่าใช่ปะ
เราไม่เคยเลยเราไม่เคยกลางกันเลยนะ
ล้างน้ำหนูไปหนูไปล้างน้ำมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
หมายถึงเราทั้งห้าคนเลย
อันนี้คือเริ่มลาแล้วเหรอ
ใช่เริ่มแล้วพี่ ช่วยด้วย
Remove.
ไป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 ฆ่าแล้วต้องไปฆ่าแล้วต้องไปโอ๊ย
โอ้โหยังยิงไม่โดน มันยิงไม่โดนสักนัด
ซ้ายเหรอ
ไวเปอร์ร้อยยี่ไวเปอร์ร้อยยี่
หลังเราอะพี่เออเออแป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่
ไวเปอร์โลไวเปอร์โลมึงกลัวอะไรเนี่ยกายไปเลย เหี้ยแฟดยังไม่ป๊อปเลยเพื่อนกูมันโลแล้วเออสัตว์
ใจเย็น
สุดท้ายอยู่เอสุดท้ายอยู่เอเอองามงาม
เป็น
ระวังแฟด
กูจะตายไอ้เหี้ย
เฮียพวกเราแม่งโคตรแข็งแกร่ง
ใครใครมันจะมาหยุดพวกเรา
ใครหยุดข้าได้ ง่าฮ่าฮ่า ไหนดีวะ
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ดีกว่า
มันก็จะมีคนหม่งนะมันก็จะมีคนหม่งแบบตายหกกันอยู่สามคนไอ้เหี้ย
ตรงนี้
เฮ้ยแต่แบบใหม่แม่งบุกมันจริงว่ะพี่แต่กันนี่กันไม่น่าจะอยู่นะ
เออกันไม่มันว่ะ
กันกันน่าจะเครียดอยู่
เออโหโคตรไกล
อืม
คอแห่ดีกว่า
เราไม่มีแบบตัวแถบด้วย
เก็บศพกูด้วย อ๋อโคตรเยอะไอ้ที่สามสองตัวสองตัว
หน้าหนูมีคน
พอเทคชึ่ง
ช่องซ่องซ่องตรงนี้มีคนพี่ชัวร์เลย
มันบายไม่ถึงไอ้เฟิร์สบายมันถึง
ซ่องไหนวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็ดไอ้เหี้ยพี่ระวังหลังนะ
ร้อนร้อนร้อน
ไปไปกลับกลับเลยกลับเลยกลับเลย
ได้ เอาหลังเอาหลังก่อนเอาหลังก่อน
เจ็ดเจ็ดหลังนะเจ็ดหลังนะเจ้ยแม่งยิงหนูพี่อยู่นี่อยู่มิดมิดพาซ่า นั่นแหละนั่นแหละเออตายหาแล้ว
กลับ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 
กลับไหน กลับกลับไหนโอ
โอ้
กลับเลย
เคกลับ
เยอะ
กลับเลย
กลับกลับ
เยอะไปเยอะไป
วิ่งเอเลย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 มันอยู่มันอยู่บีเมื่อกี้
ไปอยู่ต่ออยู่ต่อไปไปไปโว้ยไปโว้ย
กูทำเอง
เข้า mid คนดิ
อยู่บีล่าสุดสอง
อ่ะ
ไอเติ้ลไอเติ้ลเข้าซ้ายไอเติ้ลเข้าซ้ายไป
ตัวเลย อยู่บีอยู่บีล่าสุดสองตัว
mid
กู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 มีสไปค์กูมีสไปค์
เลย
ก็ไปได้
อยู่บีล่าสุดสองตัวเลย
แฟดแฟดระวัง
ไม่มี
ไปลึกเลยพี่
แฟดอะไรมันยังไม่มาเลย
ไปลึกเลยพี่ไปลึกเลยพี่เจ็ดไปลึกเลยพี่
เออเนี่ยกายด้านนี้ไปออกขวาขวานี่ขวาเออไปเลยค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไป
เออ
อุ้ยมันมีทางนี้ด้วยเหรอทางแคบจัง
วางเป้ารอวางเป้ารอตรงนี้แหละวางเป้ารอตรงนี้แหละ
โอเคโอเค
กูให้แค่ห้านัดแค่นั้นแหละ
อยู่หนึ่งสองย้ายที่กายย้ายที่กายย้ายที่กลับไปช่วยเพื่อน
ยี่ห้าเองแปดแปดกับหกสิบแปดแปดกับหกสิบ
หายแล้ว เร็วๆพี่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 จะมีกระสุนห้านัดท้าย
What the fuck เอากระสือ
สองนัดท้ายพี่กาย
มึงเอาไปทำอะไรหมดเนี่ยไอ้เหี้ย
แปดแปดกับหกสิบไอ้เหี้ย
กูเห็นแม่งยิงขึ้นฟ้าเล่นไอ้สัตว์
แปดแปดกับหกสิบ
ขวาพี่กาย
ไอ้นี่หกหก
ขวา
เสียงขวาปะ
หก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 
ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว
กาย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ติดอยากจะวันแถบยิงกระสุนทิ้งโอ้
เนี่ย ที่หนูติ๊กพี่
ไกลไกลไกล
ไอ้กายอย่าบังพี่
แฟด
ไกลไกล
จะได้อินโฟ
หลอก
สบายสบายสบาย
ไอพี่ อุ้ย สวยแล้วพี่อืม
ไอ้กายโยน
มันไม่หลบแฟดกูอะดิ
<laughs>
มันไม่ลบแฟดว่างั้นนะ
ไม่หลบ
แล้วเมื่อกี้
มึงไม่ได้ปาแฟด
ไม่หลบคือมันดีไม่ใช่เหรอวะ
มึงไม่ได้ปาแฟด
กลัวจริงละกลัวจริงละพอพอ
หนูไปละตามทางของหนูเจอกันพี่
เอฟเฟกต์ดูจริงแล้วไปตัวเนี้ย ไปไปกับเพื่อนเลย
แต่โยนเกมได้นะจริงแล้วอะเอ้าสแกนเจอไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยกูบอกกูไล่อัพดี
ไปกำลังไปพี่
ไล่อัพมั่วไปกูเอง
เขามีดอก
ได้ยินเสียงเดินอ่ะไม่รู้อ่ะ
ด้วย
โอ้โหที่วาร์ปไม่ทันไอ้สัตว์
เฮียแล้ว
มันบังกระสุนให้เพื่อน
ไม่มีเลือดอ่ะขอสามสิบวิรอสักครู่
อติทำไมอ่ะ นั่นดิ
ไหนวะ โอ้ยเลือด
เอาไปตัวเอง
โลทั้งคู่เลยแต่ละคน
ไม่เป็นไรนอนรอ
ยิงพิษขึ้นฟ้า
นะ
อ่า เดี๋ยวอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ในสโมกมันอยู่ในสโมก
เดี๋ยว สับบองอย่าเช่ เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮีย
ไอ้อยู่ว่าวุ่นวายว่ะไอ้เชี่ยทำไมมันไม่เห็นมึงอ่ะ
จริง
โอ้
ยิงยิงพิษขึ้นฟ้าไอ้เหี้ยพิษหล่นใส่หัวกูไอ้เหี้ย
มันอ๋อง มันอ๋องอะไรอ่ะ
แต่แล้วติด
เฮ้ย
อืม
หลังคาลงอย่างไวเลย
ปกติป่ะยิง
เกือบโดน
ไอ้เหี้ยแล้วยิง
thank you thank you
ตาย
ดูราคาเราเชื่อให้กูดีกว่านะ
ไปละไปละ
มันจะมันจะไปไหวกับพวกเราสักเดี่ยวได้ยังไงวะเนี่ย
ลาก่อน
กูว่าปลาปลาไม่ถึง
อืม
หรือว่าถึงวะ
กูควงปืนเลยกูควงปืนเลยควงปืนเลย
ถึงแต่ถึงตรงไหน
เอบีพี่ตัวหนึ่ง
ชงเช็คชงเช็ค ชงเช็คชงเช็ค
ควงปืนอยู่
ชงเช็คชงเช็ค
เหี้ยอะไรวะ
เย็ดเค
ตายพี่ อุ้ยไอ้เหี้ย
ธรรมดา
เย็ดเย่
อีกตัวว่ะพี่
เย็ดเช่
ว้า
ปาแฟด โอ้โห
อยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างซ้าย
มึงอยู่ซ้ายเหรอ
มันกินเต็มกูมันกินเต็มกู
มึงอยู่ซ้ายเหรอมึงอยู่ซ้ายเหรอ
ให้กายมันตก
อ้าวมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย มันกูว่าของนอกแมป
อุ้ยไอ้เหี้ยมันให้หัวหนูพี่
ไอ้โจไอ้โจห้ามตายกูอยากได้ origin เก็บมาให้กูหน่อย
โอ้โห
เฮ้ยเป็นอะไร
ภารกิจมันยากเหลือเกิน
ผิดป๊อปเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยพี่กาย
เฮ้ย ดิ้งดิ้งไอ้โจดิ้ง
มาแล้ว
หลังหลังหลังเลสหลังเลสหลัง
เอาหน้าก่อนเอาหน้า
เลสหลังเลสเลสเจอเจ็ดอะเลสเจอเจ็ดชัวร์
เฮ้ยเหี้ย skin ดีจัง ไม่ดีแล้ว
มันเปิดติอยู่พี่พี่ระวัง
มันอยู่นี่มันอยู่นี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 ่มันอยู่นี่
มัน warp ไม่ได้มัน warp หนีไม่ได้โดน
เลส เลส
เก็บปืนไว้เฟิร์สมีปืนที่มาอยู่ข้างหน้า
พี่เรา
ulti เค โอ มันไวเหมือนกันนะเนี่ยตอนตาย
เราต้องแพ้นเราต้องแพ้นพี่บอบตกพี่
มันอยู่ไหน
ไม่รู้
อยู่ในซ้าย inside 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 ล่าสุด
ล่าสุดมันอยู่
ช่วย
inside
ขวาล่าสุดมันอยู่ขวา
ชีวิต ระวังเช็คเช็คมุมเช็คขวาพี่ขวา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 
ดึงหลังเฮ้ยนั่นนั่นน่ะ
Last player standing.
ขวาจริงขวาจริงไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ป
กล่องกล่องขวากล่องขวา
ใช่ใช่ใช่ซอกขวาไม่ใช่ไม่ใช่ซอกขวาไม่ใช่ขวา
ใกล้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 
ขวาใกล้ขวาใกล้ขวาอีกขวาหนึ่งพี่
หลังกล่อง
ขวากล้องขวากล้อง
ก่อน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 เนี่ย
พี่ ขวานี่พี่ติ๊ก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 
Ten seconds left.
ตาย
หน่วยไม่ตายไม่ตายเฮ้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 ย
ตายชัวร์ส่งละ
เก็บปืนกูได้เพื่อนเก็บปืนกูได้
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหที่มันดันเร็ว
มันอยู่หลังกล่องพี่กล่องนี้
มัน เออหลังกล่องเลย
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยนี่ก็กล่องนี่ก็กล่องไอ้เหี้ยตรงนี้
กล่อง
ขวา
กล่อง
ขวาไง
ไงขวากล้อง
ไอ้เนี่ย ไอ้เหี้ย
กล่องขวาไงกล่องขวา
มันกล่องเต็มซ้ายไปหมดกล่องไหนเลยสัตว์
ไม่กล่องขวาใกล้
อะไร
กล่อง
อ่ะ
ที่กูหันไปขวาตรงไหนอะ
ขวาไง
Last round.
โอ
ที่กูหันขวาไหมไอ้เหี้ยมึงตอบกูดิ
้
เหี้ยแม่นี่ก็ขวาขวาขวานั่นน่ะไอ้เหี้ย
มันใกล้กว่านี้
กูหันไปขวานั่นซ้ายควายเหี้ยนี่นะ
เฮ้ยเขาเข้าใจกันหมดเขาเข้าใจกันหมด
เออจริง
เออเขาเข้าใจกันหมด
มึงเห็นยังไง มึงสิ่งจอยโจได้ไหนเลยสัตว์ เบียนแม่ไอ้เหี้ย
เอาบอมไปไปแล้วดูลิจังหนูมาอยู่กับพวกพี่ละไปละ
เล่นบักกี้
เหี้ยโคตรหนัว
ไม่เอาเดี๋ยว drop ให้พี่ขอมาเร็ว พี่
มันยัดเหรอ
โอ้โหโอ้โห
แดกเต็มสัตว์
Spike down A.
เจ็บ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 เลสเจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวไปชุบ
แบบ แปดสิบแปดสิบคู่แปดสิบคู่ พูดจริงอะนะเชื่อ
เดี๋ยวรู้อยู่นี่เดี๋ยวรู้อยู่นี่
Poison's gone.
นั่นแหละนั่นแหละไอ้โจ้สองสองตัวเลยสองตัวเลย
เดี๋ยวรู้อยู่ตรงปิงนะ วาร์ปอยู่หลังหลังหนูอะพี่
Here.
Last player standing.
อู้
ว่าวไปวางไว้หัวเฮีย
ครึ่งหมดปะครึ่งหมดปะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเอาละครึ่งสอง
ชูไวเปอร์ชูไวเปอร์ไวเปอร์ถือออฟอยู่อะ
ฮะ ฮะ
ไวเปอร์เขาไม่ใช่ไวเปอร์เราพี่
ไม่ใช่ไวเปอร์ด้วยมั้ง
Jets grounded.
ร้อยยี่สิบโลบ้างอยู่รู้
เลสเลสแปดสิบ
ป้าตื่น
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮีย
Player standing. Thirty seconds left.
โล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 
แปดสิบเมนเมนเมนแปดสิบเมน
อุ้ยเชี่ยมันดันมา
ยิงหัว
โอ้มาก
ใกล้กันวะเนี่ยวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
สุดยอดสุดมาก
เย้ยกูตายสองรอบกูตายสองรอบ
เห็นแล้วแปดพอดีด้วยนะโคตรดีอะ
อ่า ชิบหายละฝั่งกัน
สบายสบายสบายกูเล่นเองกูเล่นเองชิลชิล
เจอรีบ
ริเวอร์ริเวอร์ริเวอร์โบรริเวอร์
ริเวอร์อีกรอบวะล่ะริเวอร์ริเวอร์
มันไม่ไหวนะไม่ไหวนะมันไม่
ริเวอร์มาริเวอร์มา
ได้ได้
น่า
ริเวอร์มา
ฝั่งกันมันล็อกได้
ไหวนะ
แต่เรา
ไกด์
ชัวร์จริง
แต่เราฝั่งกันนะ
ออกมาไกด์ออกมา
เออ
แต่เรา
ฮะ
ไกด์ออกมา
ฝั่งกันนะ
จับริเวอร์อ่ะ
จับไงวะ
จะรอดเหรอพี่ เอาจริงเหรอพี่
หืม ตรงไหนดีวะ
พี่ไม่เคยกลัว
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจนะจริงๆแล้วอะ
ตรงนี้เนาะ
มันมีผมหรือเปล่าถ้ามันมีผมพี่ไม่กลัว
มาดิมาดิไอ้เหี้ยมาดิไอ้ควายไป
แต่พีเคเอ้ย
สอง หนึ่ง
เฮียเคโออยู่ฝั่งเราเคโอแล้วไม่ผมด้วยเฮียเอาอะไรไหววะฝั่งมัน
มาดิมาดิ ไอ้เหี้ย จริงๆก็เล่นหัวโล้น มีติ่มเกิน
โอ้ วอมิดเลย
บีบีบี
แต่มันมีสองทางนะ
สามอ่ะไอ้
กด ปิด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 
อยากขึ้นบ้างจัง
มาโว้ยมาโว้ย
อยู่ไหนครับ
พี่หนูออกไม่ได้หนูกำลังจะตายเจ๊จุกกับหนู
คนละนัดนะ
พี่ก็กำลังจะตายถ้าเกิดไม่มาฮิวพี่
กำลังไปกำลังไป
พี่ไม่มีคิวมึงคิวตัวเองไป
เฮ้ยมันวางปะ
โอเค
เจ๊เจ๊อยู่มิดพี่อ๋อยี่แปดฆ่ามันเออ มันวางแล้วพี่ฆ่ามัน
ห้าสิบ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 อยู่เมน
ไหนไหนไหน
เมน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 
นี่ไง
ชื่อ
นี่ไง
เปิดระวังแฟด Sheriff Sheriff
กูกูนั่งจอขนาดนั้นแล้ว
Sheriff Sheriff
มา Sheriff ก็ Sheriff มามา
มาดิมาดิพวกมึงอ่ะไอ้พวกกากไอ้ควาย
Sheriff ก็ Sheriff มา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 
คนข้างห้องกูกลัวมาแล้วบอกไอ้ชี้ทำเหี้ยอะไรอะ ช่วยด้วย มอม
มาแล้วปาแฟดปาแฟด
พี่ก็เอาบอก
มาแล้วมาแล้ว
กูไม่มีสโมกกูไม่มีสโมกคือกูมันมีแถบทำไงดี
อยากคิดอะไรกูอยู่ในเมืองกูยังไม่รู้เลยจะทำเหี้ยอะไรอะไอ้
กูไม่มีสโมกแต่มันมีแถบทำไงดี
กูหลงทางอยู่เลยเดี๋ยวไปไหนเนี่ย
ยิงไปเลย
มา
โอ้ท่อน้ำ
มันไม่รู้ว่าเรามาเยอะวิไอ้เหี้ยปืนควยแล้วอะ
เชี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยหัวหลุด
ไม่ถึง
โอ้ย
โอ้ยห้าสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดครึ่งเจ็ดครึ่ง
เจ็บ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 
เอ้าที่มันไม่ใช่เจ็ตอ่ะ
โอ้ หัวกูนัดเดียว
ไม่ใช่เจ็ตอ่ะ
สวยสวยสวย
โอ้ยโอ้โหโคตรคมไอ้กาย
เย้เค
เจ็ดนัดเดียวเจ็ดนัดเดียว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่
เหี้ย
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
นี่
กระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดเลย
นัดเดียว
กระโดดลง
กายกระโดด
กระโดดเลย
ไปเลยกระโดด
นี่นี่
กระโดด
ลงไปกระโดดไปยิงกระโดดไปยิงเออเออ
มาเด้
น้องมี่บอกไม่ทันแดกมึงนะพี่
เราตายแล้ว
เธอกินพี่กายอยู่ไหนอะอีกอันหนึ่งอะ
น้องกินอะไรดีอะพี่ไม่รู้จะกิน
อยู่ลอง
นู่นปะ
อะไรเลยอะ
หมี่เกี๊ยวพี่
นี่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 น้องมี่
เอ้ย อ้าพี่ไก่เบียด
ฮะ
ได้ปะ
ได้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 เดี๋ยวรีบอีกรอบไป
ง่าย
เฮ้ยแบบนี้
กายสกินดิ
แบบนี้เล่นง่ายจัดอะพี่โอ้โหโคตรชอบอะ
กาย skin กาย skin
ง่าย
ฮะ
ง่ายเกินง่ายเกิน
skin เอาขอดิเออมึงซื้อเองก็ได้นะตังค์เยอะ
ขอแล้ว
ตังค์เยอะกว่ากูมึงซื้อเลย
อืม
ไอโจก็ได้
เอา
เยอะซอกซอยแม่งเยอะชิบหายเลยพี่
ไม่ เอ้าตังค์มึงโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยว
ต้อง
เฮียมีคนโทรมา
ซื้อให้ตานะ
ไม่ได้อุ้ยเอรัดปะเสียงวิ่งตุบตับตุบตับเลย
ใครโทรมา
อืมมัน
อุ้ย ทำไมพื้นมันผ่านไม่ได้
ไม่เป็นไรนะ อ้าวมึงแฟดเหรอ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 
อ่ะห้าห้าห้าเลสเลสเลสห้าห้าเลสห้าห้ามี
แป๊บพี่แป๊บแป๊บแป๊บ
เอ้ยมาเด้มาเด้
เฮ้ยเซนออฟไลท์ไอ้เติ้ลมีสกินไม่บอกเหรอ
งงกูก็โยนให้มึงแค่ไม่มอง
เพื่อนตายหมดแล้วอ่ะเราทำไงดีอ่ะ
ห้าห้า แชมเบอร์ห้าห้า
เชี่ยอยากได้บอลดอนอีกจัง
ชิโบเหรอ
ใช่
มีห้ามตายพี่ขอ
มีห้ามตายเฉย
กูก็ว่าจะไม่เล่นแล้วนะไอ้โจเล่นเฉยเลย
พี่อยากได้อ่ะ
อุ้ยเรามันวาร์ปมาพี่
มีดมีด
รอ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 
Spike planted.
เฮ้ยกูปิงกู
รอ
มันจะวาร์ปหรือเปล่า
ปิงไอ้เหี้ย
วาร์ปวาร์ปไอโจดันเดี๋ยวมันต้องวาร์ป มีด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 โอ้ยใช่เลยน้องรักมีด
ปัด
ไหนอะไม่เห็นวาร์ปเลย
รอเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาใจเย็นใจเย็น
อยากดักดักไง
มาเร็วเดี๋ยว
นี่ไงเนี่ยมันโลกแล้วมันโลกแล้วมันต้องวาร์ปแล้ว
ปูสิไตปูสิตีนปูสิเตส
เฮียนัดเดียวเพื่อน
วันแป๊บ
ชิบหายมีพี่ว่าไปเถอะ
โปโนเฟกโปโนเฟก
พี่ว่ามันอยู่เมน
โปรเฟกโปรเฟกพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้โอ้ย
ครึ่งแล้วได้ครึ่งแล้ว
ไปเลยไม่
โอ้
โอ้
ทันเน็ต
ยเหี้ยเอ้ย
โหกับดักอีก ไอ้สัตว์พวกเราโยนเนี่ย
พี่ว่าอะไรวะ
เราพาน้องโยนเฮ้ยน้องเข้าสายมาแต่แรกก็จบเลย
โยนที่
โอ้โห
มาพี่ เหี้ย
โอเคกูตั้งใจเล่นก็ได้กูตั้งใจเล่นก็ได้
วะจริงๆให้มีเข้าใจมาก็จบแล้วนะจริงๆแล้ว
จริงจริงเหรอ
Sorry sorry I will focus on and not throw ยเคออฟล็อก
ควร
นี่
เอาไอ้เหี้ยตังค์ไม่หมด
ติดกลางเลยดีไหมนะ
อีโบ
ขี่โมจิอากามา
ชี โม ชีโม
ขี่โมจิ
มึงเป็นมะเร็งหรือเปล่าไอ้กายเพื่อนได้ไปทำคีโมอ่ะ
เราไปมิ
เพื่อนเป็น
โอ้
ดดีกว่า
ห่วง
เราไปมิดดีกว่าพี่หรือว่า
เพื่อนเป็นห่วงไอ้เหี้ย
เรา
เตรียมพร้อมแล้วเนี่ย
เราไปมิดดีกว่าเราเรา รีเทคดีกว่า
โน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 ไต่มันดิ
กูวิ่งไงกูวิ่งไง
ไป
วัดวัดแน่ไอ้เหี้ยวัดแน่มึงมาสิ
เอ้ยเฮียเอ้ย
อุ้ยตรงนี้วัดแทน
ไ
ดัน
วัด
อ้
อยู่
ไฟกัน
เชี่ยที่นี่ที่นี่เต็มเลยเพื่อนที่นี่เต็มเลยช่วยด้วย
ดันอยู่ดันอยู่ ดันอยู่ดันอยู่
ครับ
ดูหลังพี่อยู่ไม่มี ไปเลยเฮ้ย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วไง มันเข้าบีป่ะหนูอ่ะ
ไอ้อยู่กลางมันอยู่
อู้เชี่ยมันขึ้นกล่องไอ้สัตว์ดูมันเล่น
โอ้โห โอ้ยเยอะสัตว์เยอะสัตว์เยอะสัตว์เยอะเยอะไอ้เหี้ยมิดมิดช็อปเยอะสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ๊ย
เทิร์น ฮึบ
Player standing.
โอ้โหมันก็โดดลงมายังยิงโดนเลยเฮีย
มิดช็อตคนแบบ
แต่มันแต่มันยิงแต่มันยิงโดนตอนถึงพื้นแล้วแต่แบบไอ้
อื้อหือ
เจ็ดเท่
เฮียมันกระโดดลงมามันยังคืนเป้าทัน
Crush Boy
ไอ้เหี้ย
ไอ้
มีตัวคัด
ฉายา Crush Boy
ตัวคัดไม่เลิก
ตัวนี้ตัวคัด ชิวชิวไหวชิวไหวชิวสบายแล้วเดี๋ยวตัวเนี้ย
เออ เออเลือดเลือดสามหกนี่คือชิวแล้วอะ
ได้ที่
หนูยิงแชมเบอร์ลบสามสี่พี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยแผนจริงแผนจริง
ไง ไหวชิวไหวชิว
พี่มันโดดแล้วเสียงมันโผล่เปล่า
เจอกู
ตุบ
อุ้ยยังว่ะ
อุ้ย
ยังก่อน
Planted.
มุดมุด
One enemy remaining.
เจ็ดเท่
แล้ว
ไอ้กระโดด
คนแพน
ไอ้
เฮียอะไรน่ะ
คนแพนไอ้เหี้ยนะคนแพนชัวร์อยู่ในซอก
อัพดับอัพดับแดดอัพดับแดดอัพดับแดด
line up เปล่า
นี่ชัวร์
ดับ
เฮ้ยไม่มี
line up
หลาย
โปรเฟก
รอ line up รอ
อัพหรอครึ่งพอครึ่งพอ
line up
ครึ่งพอครึ่งพอยุกลุกยุกยุก
อยู่ขวาเปล่าวะ
Charges left.
ไม่รู้ก็
ไอ้เหี้ยโดนไม่รู้เสียไอ้
หลัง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 
เหลือสิบสี่
ใช่ใช่นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่ตรงนั้นเลย
กูหลอก
เฮ้ยโปรโดทัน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 
เออมันเดินไปทางเดิมนี่แหละ
ส่วนเหี้ยอะไรส่วนเหี้ยอะไรอ่ะ
ฮ่า
ส่วนเหี้ย
โปโนฟิก bro
กูบอกแล้วตัวนี้ตัวคัด
ของจริงของจริง
เหี้ย บ้าบ้าสันไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ปกติ
เหนื่อยวะเฮีย
yeah
กูอัดเทกาก
พี่พี่ไม่มีตังค์พี่พี่
ใครใครมีตังค์ใคร
ขอได้ขอได้
เดี๋ยว
มีตังค์
ขอได้
เดี๋ยว
ใครมีตังค์
ไม่อะไร
ออกไอ้เหี้ยตามพี่บัตรแม่
ใครมีตังค์ครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมชนะเราไม่มีตังค์อ่ะ อุ้ยอย่าตายนะเดี๋ยวไปช่วยอย่าตายนะเดี๋ยวไปช่วย
ทำอะไรวะ เฮียกูวิบจังวะเนี่ย
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
ใครตายใครตายใครตายไม่มีคนตายไม่มีคนตาย
ให้พูดใหม่
โอ้โหมึงอติอย่างนี้
ไอ้เหี้ยไม่เข้าได้อย่างทุกทางเลยนะ
อ่าวไอ้เหี้ย
อุ้ง
เติมทำอะไรเติม
เฮีย
เติมหามุม
มันมันย้ายแล้ว
พี่อย่าเพิ่งไปมันอยู่นี่พี่
อ๋อโอเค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 
พี่
ไหวชิวไหวชิว
ปืน
เข้าสายแล้วมั้งไอ้เฮีย
เอาไซส์แล้วปาระเบิดแล้ว
จริง เฮ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปเสียงวาร์ป
อีเชี่ย
Down.
เชี่ยตัวนี้ไม่ชอบโดดเลยไม่รู้ ว่าไอ้โจก็ได้ยิงตอนไม่กระโดดตลอดเลย
Spike plant.
เออไอ้เหี้ยตอนกระโดดเข้าไซส์ตอนนั้นก็ได้
แดดดับ
โอ้โห
อัพดับแล้วค่อยแดดเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่แถวนี้เลย
You
นี่ไงไอ้เหี้ยโง่ดิสัตว์
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
จากกันเออ
One enemy remaining.
เอ้ยไหวชิวไหวชิว
ไอ้ระเบิด
ไปแล้ว
โอ้ย
เลสไอ้เหี้ยระเบิดเลส
อ้าวอ้าว
อ่าเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยระเบิดทั้งระเบิดเลสทั้งอันนี้เลยไอ้เหี้ยกู
ไหวชิว
Reloading.
กูเฝ้าอุ้ยอยู่ไม่อุ้ยโปรโตคอล
ใครมีแฟนทอมสวยๆบ้างครับ
เนี่ยโปรโตคอลกูซื้อมาเมื่อกี้เอง
เด็ดเค อยากได้จัง
กูซื้อมาเมื่อกี้ โปรโตคอลเนี่ย
Match point.
โอ้
A single battle between us and
ถอยด้วยความไว
ไม่มีตังค์ซื้อคืนวะไม่เป็นไร โอเค
มีตังค์ให้มีตังค์หนูมีตังค์หนูมีตังค์
กูเล่นมีดได้กูเล่นมีดได้กูเล่นมีดได้
มีตังค์หนูมีตังค์หนูมีตังค์
โอเค โอเคขอบคุณครับ
ขอมาขอมาเรเรน่า
พี่ได้แล้วพี่ได้
เรน่า
Sheriff จะเล่น Sheriff
โปรโตโปรโตคอลมีไอ้เฟิร์สเอาปะ
เฮ้ยหนูก็มีโปรโตคอลเก็บมาจากศพ
เออใช่
<laughs> แม่งถือโปรโตคอลทุกคนเลยอะ
อ๋อเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้คือเก็บจากโลกไอ้เหี้ย
เออมึงซื้อไอ้กิ๊กเกมมาจากสุด
ไปด้วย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 เต้นไปด้วย
Let's play
ตายแน่เจ็ดตายชัวร์
เปิดมันเปิดอติมันเปิดอติเชี่ยขนาดนั้นไอ้เหี้ยได้ก็ใช่
เอเหรอเอเหรอ
อืมมั้ง อ้าวปลาผิด
นี่ไม่มีเหรอ
โอ้ย
ไม่มีอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่กูไม่อยากพีคแล้วอะ
เดี๋ยวลอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอตัวหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย แป๊บนึงพี่หนูย่องมาละ บีบีใช่ปะตัวหนึ่งใช่
แชมเบอร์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 อยู่นี่แชมเบอร์อยู่นี่แชมเบอร์อยู่นี่ แชมเบอร์อยู่นี่
ซ้ายขวา
โอ้ย ช่วยได้ช่วยได้ฆาตกรไม่เฝ้า
โคตรพ่อโคตรแม่มึงมันมันมี
ช่วยได้
ร้อย
พ่อพี่
ช่วยได้
สามสิบร้อยสามสิบ Viper ร้อยสามสิบ
หนูตายอีกแก
Viper ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ Viper ร้อยสามสิบ
แชมเบอร์อยู่เอแชมเบอร์อยู่เอปะเอ้ยอยู่อยู่ไหนนะเมื่อกี้ล่าสุดที่หนูยิงกับ
ไวไว Viper อยู่ A Viper อยู่ A Chamber อยู่ B
เออล่อแม่งเลยพี่
อยู่ base มัน
ไอ้เหี้ย
group up มัน group up Viper เจ็บ Viper เจ็บ
ไอ้เหี้ยมันชอบ
Viper ร้อยสามสิบ Viper ร้อยสามสิบ
ฆ่ามัน
อยากตีหมดไม่ได้เล่น
ไอ้สัตว์เปิดเอ็มพี
เก็บมีดเก็บมีด
เอสมาเล่นเปิด
เก็บ
แล้วมึงไม่เก็บปืนเลยเหรอเฟิร์ส
เปิดเอ็มพีเอสมา
เก็บมีดได้โจมาเก็บมีดได้โจมา
เออเกมนี้กูว่า สิ
Thirty seconds left.
ไหนวะไหนวะหาอยู่
แพนแพนแล้ว
เก็บ watch this เนี่ย
แพนบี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 ชัวร์
เออมีโปรโตคอล
Sheriff
วิ่งแล้ว
โปรโตคอล
เผื่อดี
วิ่ง
skin
Sheriff
แล้ว
สวย
เผื่อดี
skin สวยยิงแม่นขึ้น skin สวยยิงแม่นขึ้น
อ๋อ
เจ็บเจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัว
ห้าสิบจ้าเจ็บห้าสิบเจ็บห้าสิบ
ปาปาสแกน
Viper เจ็บ Viper ตาย
บีบีบีตาบีตา
โอ้ดูแม่งเล่นอย่างเงี้ย หามีแววไหมหามีแววไหม
เช็คขวาเช็คขวาเช็คขวา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
Last player standing.
เอ้ยไม่เป็นไรพี่
โอ้ไม่ถึง
ร้อยเก้าเก้าแล้วเฮ้ย
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า
โอ้โห เหี้ยแล้วกาว
ที่สัตว์ เอาไอ้เฮียตังค์หมดเลยเหรอแย่แล้ว
ไปไป Sheriff กันอีกรอบไป
เจอรีฟดีกว่าพี่ถ้างั้นอ่ะ
สกินสกิน
สบายไหวชิวไหวชิว
พี่กาย skin พี่กาย skin พี่กาย skin
ไหวชิวไหวชิว
พี่กาย request อ่ะซื้อซื้ออ่ะ
เอา
ดูก็รู้ปะคือแบบไอเรา Sheriff คือแบบมันงัดกับเราไม่ไหวสักตัว
เออจริงจริงจริง
เออวายเฮ้ยเอ้ย
จริงจริงจริงแท้จริงแท้แน่นอนไปมิดไปไหนมิดมิดไหนดีวะไอ้เหี้ย เฮเดก็ต้องเล่น เฮ้ยบีว่ะดูทรงละ
โยก
เพเดอะไรเกมปล้นธนาคารนะเพเด
เกมจะบอก เฮเดเกมทำฟาร์ม
อ๋อเฮเดก็ได้ยินเพเด
เอา เอาเอาวัวไปปล้น
เฮ้ยพี่บีบีเดิน
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมัน
มาแล้วมาแล้วคุณพ่อคุณแม่มา
จะบอกปิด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 ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น
กำลังไปกำลังไป
ปิดปิดปิดไม่ให้เล่นปิดไม่ให้เล่น
มีคนตายมีคนตาย
ไม่ตาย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 
ไม่ตาย ปุ๊บกู
เฮ้ย
แข็งแข็ง
พี่หิวหิวแล้วหิวแล้วหนีหนีหนีเออ
แข็งแข็งแข็ง หมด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 
อยู่นี่อยู่นี่ตัวนะ
เจ็บตาย
โอเค สวยดิ
ที่เมื่อกี้ได้กดชิบหายเลยรอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยปะ
หัวแตกหัวแตกเจ็ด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 หัวแตกหัวแตกจริง
อืม
Enemy spotted B.
อย่ารู้อย่ารู้อยู่นี่ อย่ารู้อยู่นี่
อุ้ยอุ้ยโยนลูกมันสวนหัวหนูพี่บอมดาวบอมดาวตรง
โอ้โห โยรู้นัดหนึ่งโยรู้นัดหนึ่ง
สองตัวสองตัวสองตัวเลยเออตัวท้ายตัวท้ายเอาอีกเอาอีก
เพิ่งชนะอย่าเพิ่งชนะ
เออเอาอีกเออ่
ไม
อยากชนะเรา อีโก้เนี่ยนะ
ได้ได้อีกโอ้ไอ้
ไอ้เหี้ย
ชนะชนะเชอริฟ
กูกูมา
ไอ้เหี้ย
กูมากันไป
ของไทยแพ้เชอริฟไอ้สัส
เหี้ย